สวยเพชรชัยธรครับ รับบทเป็นราชโอรสขัตติยา นางเอกอนาคตไกลน้องอ้ายจรัสระวี รับบทเป็นสุริยงนะครับ พระเอกคุณภาพหลากหลายด้วยฝีไม้ลายมือเอเอกรัตน์รุ่งเจริญรัตน์รับบทเป็น ขุนณรงค์ นางเอกเสียงละมุนน้องนุ่นยาดาครับ รับบทเป็นสีเมือง เมียของขุนณรงค์ครับมีลูกชายสองคน น้องฟุกสุภชัย รับใช้ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ
ใต้ร่มเงา เสวกระฉัตร องค์กษัตริย์ สุริยะ ครองราชเลิศล้ำตามวาระ ใช้ทักษะ สอดส่อง
ประภัสสร มเหสี สวามี เมตตา ตำแหน่งราณี นี้มีค่า ผู้ชื่อชีวา ชี้
แดนสยาม ตามเกียรติยศ
รับรางวัลด้านซ้ายด้วยครับ
พระนามปรากฏ
ลุงดาราป่ะ
ขัตติยาม ดูแลดินแดนเมืองพระบิดา ไปด้วย บุญญา ยกย่อง
จากยา สง่าย ศส่วนรวม ประโยชน์เป็นใหญ่ ชาติยืนยง คงห่วงใย ร่มเย็นเป็นใหญ่ ทั้งปวง
ปีกปรปัก กักขะ
ไปด้วย คุณพระ คุ้มครอง
ขอบคุณนะฮะรางวัลน้ำใจกับเพชรชัยธร พระเอกที่รำสวย รำเก่ง
ประสิทธิผล มงคล พร เป็นบาชพร พึ่งพา สืบศักดิ์ จักสุข อายุชันสา ให้เกียรติเกริกกล้า แส่ทรง
เอกลักษณ์รับรางวัลไหมครับ
คุณยายครับ สัมพันธมิตร พิชิตเป้าหมาย ดูแลจากหลาย มุ่งมอง
พระบาทพระยา พระมหา